สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คู่แรกนั้นเป็นมวยรอบปูนเสือสายบี ระหว่างเจ้าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์วันนี้พบกับ เพชรทองขวัญกอซอยตัน และคู่ที่สองนั้นเป็นเพชรมงคลสิทธิ์สารวัตรเสือ กับทางด้านอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด สองคู่แรกนี้เป็นมวยรอบปูนเสือสายบีนะครับทีมหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ ส่วนคู่ที่สามคู่รองคู่เอกเป็นเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ วันนี้พบกับกาก้าแปะมินบุรีหรือเจ้ากาก้ายูฟ่า เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ เป็นการแก้มือกันอีกครั้งหลังจาก ทั้งคู่เคยชกกันมาเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์พลิกชนะคะแนนมา และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ พบกับทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนา น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ ส่วนคู่ที่ห้าของรายการเป็นยิ้มสยามสโชคมีชัยกับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ และปิดท้ายด้วยแก่นเพชรสโสพิษกับหลักหินสเพชรจำรัดที่หนักหนึ่งร้อยปอนด์ มาดูราคาเรทล่วงหน้านะครับเป็นราคาเรทก่อนชั่งน้ำหนักก่อนชก ของมวยเจ็ดสีวันนี้นะครับภูมิใจไทยต่อ สองหนึ่ง นะครับ คู่แรก ภูมิใจไทยต่อ สองหนึ่ง คู่ที่สองอำนาจเดชต่อ ห้าสี่ คู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการเจ้าเสือใหญ่ต่อ สิบเก้า และคู่เอกของรายการสองคมต่อ สิบเก้า นะครับเป็นเรทช่องเจ็ดสีล่วงหน้า ภูมิใจไทย สองหนึ่ง นะครับอำนาจเดช ห้าสี่ เจ้าเสือใหญ่ สิบเก้า และสองคม สิบเก้า นะครับราคาเรทวันนี้ มาดูคู่แรกก่อนนะครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์กับเพชรทองขวัญคอซอยตัน เจ้าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นี่เป็นมวยซ้ายนะครับสายเนียน อาวุธหนักแรงทุกลูกครับจากสุรินทร์ ตัวนี้ถ้า ไม่เล็กกว่าใครเขาในกลุ่มในสายนะครับมีโอกาสเข้ารอบลึกๆนะครับเนื่องจากอาวุธหนักแรงจิตใจสู้ดีแล้วก็มีความเก๋าในตัวนะครับมวยตัวนี้ ฟอร์มหลังก็มีชนะฤทธิเดชสิทธิ์คงเดชที่รังสิตชนะคะแนนกสิกรในเอท่าศาลาที่ลุมพินี แล้วก็ไปแพ้เจ้ายอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปด ที่อตก แล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรนำชัยออดตึกแดง ไฟสุดท้ายก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าแอดเทวดาต่อสุรัตน์ ที่รังสิตสามไฟหลังนี่พ่ายรวดนะครับสำหรับเจ้า ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ แต่เป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงครับจิตใจสู้ดี หมัดหนักศอกคมครับ มวยรอบนี้นะครับถ้าไม่ตัวเล็กกว่าเขามากเนี่ย มีโอกาสเข้ารอบลึกๆครับเป็นมวยที่ จิตใจสู้อาวุธหนักแรงฉลาดแล้วก็เก๋าเกมนะครับ มาดูทางด้านเพชรทองขวัญกอซอยตันนะครับจากสงขลา เป็นมวยที่เข่าในแข็งแกร่งเช่นกันครับอาวุธหนักแรง เหลี่ยมเชิงดีนะครับมวยตัวนี้แต่ว่าการผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าสิมิงแดงวจักรวุฒิแพ้คะแนนเดชสุพรรณนุ้ยสีมุมเมืองนะครับ เป็นมวยขวาครับอาวุธพอใช้ครับอาวุธพอใช้ แต่ว่าการผ่านมวยนี่เป็นรองอยู่พอสมควรนะครับมวยคู่นี้นะครับผมให้เป็นทีเด็ดนะครับ เจ้าภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ดีกว่าครบวงจรนะครับ ดีกว่าครบวงจร วันนี้น่าจะชนะได้ไม่ยากครับมีโอกาสถึงนับถึงนอกเลยนะครับให้เป็นทีเด็ดของรายการ รีบเล่นนะครับเพราะว่าถ้าต่อยไปก็ราคาน่าจะไหลนะครับ ราคาเรทเปิดมาแค่ สองหนึ่ง เนี่ย น่าจะเข้าไว้เลยนะครับสำหรับเจ้า ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ คู่ที่สองนะครับเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือนะครับมวยจากขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือ เป็นประเภทพระเอกภูธรนะครับเก่งภูธรแต่ไม่เคยเข้ามาชกในเมืองกรุง ตามข่าวนะครับตามข่าวแจ้งว่าเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับขวางหน้าดันแทง แล้วก็มี จิตใจที่เข้มแข็งนะห้าวหาญมวยตัวนี้ วันนี้มาเจอกับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับมวยจากนครศรีธรรมราช ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอันสุขุมวิทยิมนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับมวยตัวนี้เคยมาต่อยที่ช่องเจ็ดสีแพ้นอกให้กับเจ้ากสิกรนะครับ แต่ว่าการผ่านมวยในเมืองกรุงนี่ถือว่าดีนะครับ ฟอร์มหลังของทางด้าน อำนาจเดชนะครับก็มีแพ้คะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนวันนั้นก็เบียดครับแต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งของเพชรนำชัยไม่ได้ ต่อมาก็มาชนะคะแนนเจ้าฤทธิเดชชัยเชยซีฟู้ด มาชนะคะแนนเจ้าพลอยขาวจอพัทยากีฬาสยามนะครับที่ช่องเจ็ด วันนั้นก็แลกกันดูเดือดครับ ไฟสุดท้ายก็มาแพ้นอกยกสามให้กับเจ้ากสิกรนเอท่าสาลาที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ที่จริงมวยตัวนี้ก็เป็นมวยหน้าเสือแข็งเหมือนกันนะครับอาวุธเข่าในรุนแรงอาวุธหลากหลายนะครับ วันนี้ขึ้นมา เป็นต่ออยู่ที่ราคาสิบเก้านะครับ ผมมองว่ากระดูกในเมืองกรุงการทำน้ำหนักนะครับหน้าเสือไม่เป็นรองนะครับ มองว่าดูดีกว่าน่าเล่นนะครับวันนี้น่าเล่น เนื่องจากคู่ชกเนี่ยเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือเป็นประเภท เก่งภูธรนะครับเป็นพระเอกภูธร การมาต่อยเมืองกรุงมาทำน้ำหนักมาต่อยเวที มาตรฐานครับย่อมไม่เหมือนกันกับเวทีภูธรแน่นอนนะครับ ผมมองว่าอำนาจเดชมี ความเคยชินนะครับกับการลดน้ำหนัก ความเคยชินกับเวทีมากกว่า น่าจะเบียดเข้าป้ายนะครับสำหรับเจ้าอำนาจเดชศิษย์นายกโมด มาดูคู่ที่สามของรายการนะครับคู่รองคู่เอกวันนี้ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์กับทางด้านกาก้า ยูฟ่า เอส ซี อาร์ แพะมีนบุรีนะครับหรือเจ้ากาก้าแพะมีนบุรีเดิม มวยตัวนี้ต่อยมวยรอบปูนเสือ น่าจะเป็นร่วมรุ่นของทางด้านมังกรทองนะครับประมาณนั้น เจ้าเสือใหญ่กับทางด้านกาก้าเนี่ยต่อยกันมาครั้งหนึ่งนะครับเป็นทางด้าน เจ้าเสือใหญ่นี่พลิกชนะคะแนนมาที่ น่าจะเป็นอตกนะครับที่เวทีอตก เจ้าเสือใหญ่เนี่ยเป็นมวยจากกรุงเทพมหานครนะครับเป็นจอม นักชกฝีมือมีลูกเข่าลอยสองชั้นนะครับเป็นอาวุธที่เด็ดแล้วก็เคยได้รับรางวัล นักมวยยอดเยี่ยมจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเสือใหญ่ก็มีชนะนอกยกสี่ตวงทรัพย์สอสลาชีพ ชนะนอกยกสองโดมพรัญชัย แล้วก็ชนะคะแนนเจ้ากากาแปะเมนบุรีคู่ชกวันนี้นะครับพลิกไปพลิกมา ราคาเบียดครับต้นๆแต่ว่าพอยกสี่พลาดโดนเข่าลอยสองชั้น แล้วก็โดนศอกแตกนะครับวันนั้น ทำให้พ่ายคะแนนให้กับทางด้าน เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์มา ฟอร์มหลังของ ทางด้านเจ้าเสือใหญ่ไฟสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แบบชิงดำยกห้านะครับวันนั้น ส่วนเจ้ากาก้าแพะมีนบุรีนะครับจาก ประเทศกัมพูชามวยจากเขมร ทำการฟิตซ้อมอยู่กับพี่แพะมีนบุรีนะครับ มวยตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับเดินปั้มเดินตี แต่ช่วงหลังเนี่ยบางทีออกมาถอยเป็นมวยฝีมือตั้งรับนะครับ บางครั้งก็เดิน ต่อยท้องสลับใบหน้าครับเปลี่ยนจากเป็นมวยเข่าเนี่ย มาเป็นมวยหมัด ประเภทต่อยท้องหนักแรงครับต่อย ลำตัวสลับใบหน้าได้หนักได้แรงนะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนกฤษเพชรรัตนพานุที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม ชนะคะแนนคำชัยพอหลักบุญที่ช่องเจ็ดครับ วันนั้นก็ พลิก ราคาหลายหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ต่อยกับทางด้านคำชัยพอหลักบุญ ไฟสุดท้ายก็ไปแพ้คะแนนให้กับเจ้าเสือใหญ่คู่ชกวันนี้ ที่อตกนะครับ มวยคู่นี้นะครับเกมการชกก็คงจะคล้ายๆเดิมนะครับที่กาก้าเดินเตะเดินต่อยนะครับต่อยท้องสลับใบหน้า ต้นๆน่าจะเป็นการถอยตั้งรับนะครับสำหรับเจ้ากาก้า แต่ว่ายกสามเนี่ยชอบเร่งนะครับชอบเร่งออกอาวุธ มีเตะขาต่อยท้องสลับใบหน้านะครับแต่ว่า ถ้าต่อยกับเจ้าเสือใหญ่เนี่ยถ้าเดินไปเตะขาต่อยหมัดอย่างนี้นะครับ มีโอกาสโดนเข่าลอยสองชั้นแล้วก็โดนศอกบวกนะครับ ผมมองว่าเจ้ากาก้ามีโอกาส โดนเข่าลอยสองชั้นหรือว่าโดนศอกบวกแตกได้ง่ายๆครับมวยคู่นี้ ถ้ามีโอกาสเล่นนับน็อกแตกเนี่ยโอ้โหมีโอกาสเป็นไปได้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วผมยังมองว่าวันนี้นะครับเจ้ากาก้าถึงจะหนักแรงครับเดินเข้าหา โอกาสที่จะพลาดนะครับพลาดโดนศอกบวก โดนหมัดบวกหรือว่าโดนเข่าลอยสองชั้นมีเยอะครับผมยังชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ ซึ่งเป็นมวยที่มีอาวุธสวยงามครับลำหักลำโค่นดี มีวินาทีทอง แล้วก็มีอาวุธ เข่าลอยสองชั้นเป็นทีเด็ด มวยคู่นี้อันตรายนะครับเพราะว่ากาก้าหนักแรงรุ่นนับนอกได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าพลีหลามเข้าไปโดน บวก เจอบวกเจอตอบโต้หนักๆแรงๆมีโอกาสพ่ายนับนอกได้เช่นกันนะครับผมชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ครับ มาดูคู่เอกของรายการนะครับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ วันนี้ต่อยร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์กับทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนา หรือเจ้าเรยาพออ่อนนุชเดิมนะครับ ทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับมวยจากร้อยเอ็ดดีเคแชมเปี้ยน รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทร้อยสามสิบปอนด์นะครับของเวทีลุมพินี เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งครับตีนขวาหนักแรง ฉลาดเขาเกมครับมวยตัวนี้ เป็นมวยที่ประเภทแมวเก้าชีวิตนะครับศิษย์เอกของ พี่นักบินเปรมชัยนะครับ ฟอร์มหลังของ ทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์มีชนะคะแนนหยกพรัญชัย แพ้คะแนนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขที่ช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าหยกพรัญชัยอีกครั้งที่สงขลา แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าวันชนะนรฤทธิ์สอนที่ลุมพินี ไฟสุดท้ายก็ไปแพ้นอกยกที่สามให้กับเพชรวสรบอยบางนานะครับที่ลุมพินี ทางด้านคู่ชกคือเจ้าเพชรสุขุมวิทบอยบางนาหรือทางด้านเจ้า เรยาปออ่อนนุชเดิมนะครับมวยจากนครศรีธรรมราช ตัวนี้ก็ระดับแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ของเวทีมวยบูรีนา ตัวนี้ก็เข่าในแข็งแกร่งนะครับอาวุธหนักแรงเช่นกันครับจิตใจสู้ร่างกายดีครับมวยตัวนี้ มาดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสุขุมวิทนะครับ ก็มีชนะคะแนนฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรม ชนะนอกยกสามฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรมวันนั้นต่อยหมัดนะครับต่อยท้องสลับใบหน้าทำเอาเจ้าฤทธิเดชทิ้งตัว โดนนับแปดไปก่อนนะครับแล้วก็มาชนะนอก ในยกที่สาม แล้วก็มาชนะนอกยกที่สามเจ้าปากกาเหล็ก ต่อหลักสองที่ราชดำเนิน ต่อมาก็มาแพ้คะแนนให้กับยอดทองไทยสอสมหมายนะครับ ไฟสุดท้ายก็ชนะคะแนนเจ้าชาคริตอภิมลศรี วันนั้นก็ได้นับแปดก่อนนะครับแล้วก็ ขึ้นมาเจ้าชาคริตก็เดินปั้มเดินที ต้นๆก็เสียวหน่อยนะครับ ท้ายๆก็ เพชรสุขุมวิทบอยบางนาประคองเกมเข้าป้ายไปนะครับ มวยคู่นี้นะครับสองคมหนักแรง ตัวนี้ประเภทสู้จริงร้ายมากนะครับสู้จริงร้ายมาก ร่างกายก็เริ่มเข้าที่นะครับแต่ว่าวันนี้ทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาเนี่ย ร่างกายดีจิตใจไม่ได้เป็นรองนะครับความมั่นคงความมาตรฐานดูดีกว่าครับ ผมมองว่าเป็นมวยที่น่ารองครับเรทเปิดมาทางด้านสองคมเป็นต่อนะครับสองคมเป็นต่อ ผมมองว่าน่ารองไปที่เพชรสุขุมวิทบอยบางนานะครับ มวยตัวนี้เป็นรองหน้ารอง เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งครับแต่ว่า มีหมัดที่ต่อยได้หนักได้แรงครับมีหมัดหนักศอกคม สองคมนี่โดนแล้วมีอาการนะครับมีอาการ มวยเบียดเบียดมานี่มีลูกหมัดลูกศอกเสริมเป็นมวยที่น่ารองครับลงทุนน้อยได้เยอะ สรุปมวยชอบวันนี้นะครับมวยชอบวันนี้ของผมคือ คู่แรกนะครับเป็นทีเด็ดของรายการภูมิใจไทยประกรณ์บอลสุรินทร์ ดีกว่าครบวงจรครับเรทเปิดมา สองหนึ่ง รีบเข้านะครับเข้าไปก่อนได้เปรียบเยอะครับ ลุ้นนับน็อกได้ ส่วนคู่ที่สองครับ ผมชอบไปที่อำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับ ฝีมือดีนะครับ การเตรียมตัวดีแล้วก็ประสบการณ์การชกมวยในเมืองกรุงดูจะดีกว่านะครับ ชินกับเวทีชินกับการลดน้ำหนักวันนี้ได้เปรียบครับสำหรับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด ส่วนคู่ที่สามนะครับมวยแก้มืออีกครั้งระหว่างเจ้าเสือใหญ่กับทางด้านกาก้าแพะมีนบุรี มวยคู่นี้ กาก้าเดินก็หามีโอกาสเจอศอกบวกเจอหมัด สวนแล้วก็มีโอกาสเจอเขาลอยสองชั้น ลุ้นนับน็อกแตกได้ครับมวยคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ส.เดชะพันธ์ครับ และมวยคู่เอกของรายการ สองคมเรทเปิดมาเป็นต่อที่สิบเก้านะครับวันนี้น่าลงทุนลองไปที่เพชรสุขุมวิทบอยบางนา หรือเจ้าเรยาปออนุชเดิมนะครับเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งจิตใจสู้ดีนะครับ แล้วก็มีหมัดหนักนะครับมีศอกเสริม น่าจะพลิกเกมได้ครับลงทุนน้อยได้เยอะชอบไปที่เพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ ท่านนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจให้กับครับผมมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ